สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ วิชาแรกวิชาวันนี้นะคะ ก็เป็นวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำสระไอ อ่า อันนี้เป็นสระไอไม้มลายนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาอ่านฝึกอ่านคำก่อนนะคะ ไฟ สะกดว่า ฟอ ไอ ไฟ ไก่ สะกดว่า กอ ไอ ไก ไม้เอก ไก่ ไกล อันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ สะกดว่า กอ ลอ ไอ ไกล ไหล สะกดว่า หอ ลอ ไอ ไหล ไม่ สะกดว่า หอ มอ ไอ ไหม ไม่โท ไม่ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วย ค่อยๆอ่านนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วต่อไป เป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ไว วอ ไอ ไว ไต ตอ ไอ ไต ปอ ไอ ไป อไอ ไอ ลอไอ ไล ไม้เอก ไล่ ดอไอ ได ไม้โท ได้ วอไอ ไว ไม้โท ไว้ ขอไอ ไข่ ไม้โท ไข้ หอมอไอ ไหม หอนอไอ ไหน หอลอไอ ไหล หอวอไอ ไหว กอรอไอ ไกล ขอวอไอ ไขว ไม้เอก ไขว่ พอรอไอ ไพร ไม้เอก ไพร่ คอรอไอ ใคร ไม้โท ใคร ปอไอ ไป รอไอ ไร ไม้เอก ไร่ ไปไร่ มอไอ ไม ไม้เอก ไม่ ดอไอ ได ไม้โท ได้ ไม่ได้ กอลอไอ ไกล หอมอไอ ไหม ไกลไหม วอไอไวไม่โทไว้ หอนอไอไหน ไว้ไหน ฟอไอไฟ หอมอไอไหมไม่โทไหม้ ไฟไหม้ ขอไอไขไม่เอกไข่ กอไอไกไม่เอกไก่ ไข่ไก่ กอวอไอไกว ปอลอเอเปล ไกวเปล ถอไอไถ นออานา ไถนา ผออาผาไม่โทผ้า หอมอไอไหม ถออูกอถูก ฟอไอไฟ หอมอไอไหมไม่โทไหม้ ผ้าไหมถูกไฟไหม้ จอเอะบอเจ็บ หอลอไอไหลไม่เอกไหล่ ทอโอนอทน มอไอไมไม่เอกไม่ หอวอไอไหว เจ็บไหล่ทนไม่ไหว กรออาบอกราบ หอวอไอไหวไม่โทไหว้ คอโอนอคน ทออีทีไม่เอกที่ ดออีดี กราบไหว้คนที่ดี นักเรียนถ้าฝึกอ่านจบแล้ว นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบ สำหรับวันนี้ภาษาไทยจบลงแล้ว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ